แล้วก็ ในรอบเย็น4โมงเย็นนะคะ ก็ได้เจอปราสาทแล้วนะคะ ปราสาท carcassonne นะคะ ทางภาคใต้ฝรั่งเศสไปทางไหนหนอ นี่คือโรงแรม
Papa, il se cache à l'époque
โดยรอบ นี้ฝนตกค่ะ บรรยากาศก็จะมืดๆนิด นึง
des méchants qui voulaient, avec les canons, qui voulaient casser le château.
เรา จองโรงแรมไว้สำหรับคืนวันศุกร์ และคืน วันเสาร์
Et il était trop costaud,
กับวัน อาทิตย์
le mur.
เช็คอินก็ประมาณ 11 นาฬิกา
Papa, est-ce qu'il était trop costaud, le mur?
แล้วก็เดี๋ยวเช็คโปรแกรมว่าก่อนกลับบ้านวันอาทิตย์จะไปไหน อันนี้ ฝนตกนะคะ ก็เลยทำให้บรรยากาศดูมืดครึ้มนิดนึง เดี๋ยวไปดูก่อน ว่า เซิร์ฟว่าวันนี้มีอะไรเพราะมันก็เย็นแล้วนะคะ ประมาณเกือบจะ5 โมงแล้ว เป็นปราสาทหลายร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็มีชื่อทางภาคใต้ฝรั่งเศสเขาว่าสวยมาก แต่วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะคะ เจ้าหญิง Princess Annie กับ เจ้าชายน้อยนะวันนี้มาเที่ยวปราสาทนะคะ ทางขึ้นปราสาทเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> วิ่งไปครับ พรุ่งนี้จะมา แดดจะดีกว่านี้นะคะ วันนี้ไม่มีแดด Bonjour <laughs>
On va aller à Carcassonne.
เฮ้
On y est, là, hein.
ย
Eh oui.
Je crois
<laughs>
Ça va, le
qu'on y est, hein.
On est au château, dans le château.
grand château. Le grand château fort de Carcassonne. Tu vas voir les chevaliers avec l'épée.
Oh là là.
ผู้สูงอายุมี2คนนะคะ เขาบอกว่าไม่ไหวเขาเหนื่อยเขาพักก่อน อันนี้คุณแม่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกัน
Est-ce qu'il peut avoir un roi dans ce château?
ด้านล่างนะคะ
Non, c'était il y a longtemps.
จะเป็นพวก
Mais tu as dit qu'il peut avoir un roi
โรงแรมบ้านพัก เช่า
et une reine.
โรงแรม อยู่ติดเลยนะคะ
Tu as dit qu'il peut avoir.
เดินมา3 นาทีก็ถึงแล้ว
Pourquoi ils sont plus?
C'était il y a très longtemps, les rois et les reines.
Mais pourquoi ils ont disparu?
เราจะเดินไปเรื่อยนะคะ ไม่รู้จะพากอะไรดี
Pourquoi?
เพราะว่ามาครั้งแรกนะคะ
C'est fini? Ils sont plus maintenant?
Ouais.
บรรยากาศ วิวโดยรอบ
Ils sont où? Dans la cage?
Non, c'est qu'il n'y en a plus, ça fait longtemps qu'il n'y en a plus.
Mais ils sont petits où?
Ben non, mais ils n'existent plus.
Mais ils sont morts?
Ben oui.
Et les chevaliers, ils sont morts aussi.
Oui.
Ah oui,
พรุ่งนี้ลูกชายบอกว่า
les méchants! Les méchants!
จะแต่งเป็นเจ้าชายมานะ เตรียมชุดมาแล้ว
Les méchants, les méchants,
เด็กเช่แล้วก็
tu les as fait
Ouais.
avec son
คุณแม่เป็นไรเดียเป็นอัศวินหญิง
méchant chevalier. C'est dangereux. Mais là, il est plus, hein. Maintenant, il est parti.
ปราสาทสวยนะคะ เก่าแก่มากเลย เสียดายฝนตกวันนี้มันก็เลยมืดๆนิดนึง แล้วก็ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ <laughs> เหนื่อย ไม่ได้นอนไงคะตื่นเต้นเมื่อคืน เดินไปก็เหนื่อย
Ça, faut faire attention.
สวยไหมครับ นี่ พกข้ามกูกู เชฟฮะ เชฟชื่อดัง
Je crois que c'est par là qu'on rentre. Hein.
อ่ะ ไปทางไหนดีครับ
Maman,
ทางนี้
Par là qu'on rentre.
องบ้าองโอ
Ouais, en haut.
ละองโอ ขึ้นไปครับ โอ้ย สวยนะเนี่ย ดูวิวนะคะโหบรรยากาศดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาถ่ายรูปนะครับ แปลงร่างก่อน
C'est très comme ça, regarde.
เออ
Bah, c'est fait pour.
วิวด้านล่าง
Costaud.
วิวองบา
Il y a
เซโจลี่
de la butte en bas. Papa, pourquoi il n'y a pas de briques qui sont là?
ด้าน ล่าง ไปถ่าย photo ครับท้อง photo ป๊าป๋าถ่ายให้อะไร วิวด้านล่าง
Regarde, ça fait comme des marches.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
Annie,
อ่ะ โอเค
Maman, t'es photo, Anthony.
Take photo เดี๋ยวขอออกนี่ก่อนลูกชายอยาก take photo เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะคะ
Moi, mamie, moi.